สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2331 สุสานใต้ดินอันมืดมิด อะไรนะ นี่มันอะไรกัน อูเจียงจ้องมองเครื่องหมายไท่จีเขาสัมผัสได้ว่าไอพลังของจางลั่วเฉินที่เคยอ่อนแอลงกลับแข็งแกร่งขึ้นราวกับไฟที่กำลังจะมอดดับลงและกำลังลุกไหม้อีกครั้ง มีเสียงดังกึกก้อง เจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุและลักษณะเซียนแห่งราชาปัญญานิรันดร์กาลผสานเป็นหนึ่งเดียวโดยใช้วิชาเซียนการกักขังปีศาจศักดิ์สิทธิ์ มันบดขยี้หลุมดำขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง100 ลี้ก่อนจะพุ่งเข้าไปในเขตแดนเนเธอร์และบดขยี้แผ่นดินให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูเหมือนว่าจะไม่มีพลังใดในโลกที่สามารถป้องกันการโจมตีนี้ได้ มันคือเจตจำนงเซียน จางลั่วเฉินได้ฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ2แล้ว เนเธอร์เดียส ฝ่ามือแห่งความเป็นและความตาย อูเจียงตกตะลึงพลังทำลายล้างของการผสมผสานระหว่างเจตจำนงเซียนระดับ2และวิชาเซียนขั้นพันโคอันนั้นเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ เขาพยายามอย่างเต็มที่เปิดใช้งานกฎสายเซียนและพลังปานหมิงของเขา ตุ้ม การโจมตีทั้งหมดของอูเจียงถูกทำลายโดยจางลั่วเฉิน รอยประทับฝ่ามือขนาดใหญ่จากลักษณะเซียนแห่งปัญญานิรันดร์กาลได้ลงสู่ร่างของอูเจียงอย่างหนักเขาบินออกไปเหมือนดาวตกและหายลับไปในความมืด ลักษณะเซียนแห่งราชาปัญญานิรันดร์กาลและเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุนั้นอยู่ได้ไม่นานพวกมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว ร่างของจางลั่วเฉินปรากฏขึ้นอีกครั้งและแกว่งไปมาในอวกาศว่างเปล่าชั่วครู่เลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขาเขาสั่นเทิ้มอย่างอ่อนแรงทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจะหมดสติ เลือดมหาเซียนของข้าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว สีหน้าของจางลั่วเฉินยังคงแน่วแน่เขาใช้เล็บแหลมของนิ้วชี้ขวาเจาะหน้าอกของตัวเองกระตุ้นตัวเองด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องทำต่อไป การต่อสู้ยังไม่จบ เขารวบรวมเพลิงเทพชำระล้างและหัวใจแห่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระล้างพลังคำสาปที่รุกรานร่างกายของเขา ฟุบ จางลั่วเฉินกางปีกทั้ง10บนหลังของเขาและกลายเป็นเส้นแสงสีทองเขาบินออกไปเพื่อค้นหาไอ้พลังของอูเจียง พลังการโจมตีครั้งนั้นคงทำให้อูเจียงบาดเจ็บสาหัสแน่ ยิ่งกว่านั้นพลังปานปีศาจศักดิ์สิทธิ์และเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุยังได้รุกรานร่างกายของอูเจียงอีกด้วย ตอนนี้คงเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดของอูเจียงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะฆ่าเขา จางลั่วเฉินค้นหาไอ้พลังของอูเจียงที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและบินข้ามระยะทางหลายพันลี้เส้นทางไอ้พลังหยุดลงกระทันหัน มันหายไปไหนเนี่ย จางลั่วเฉินปลดปล่อยพลังสมาธิและเขตแดนมิติของเขาทันทีเขาค้นหาทั้งใกล้และไกลไม่พบร่องรอยใดๆเลย เขาไม่พบสิ่งใดเลยดูเหมือนว่าอูเจียงจะหายไปจากโลก ยังมีเศษซากของพลังแห่งความมืดอยู่ ดูเหมือนว่าอูเจียงจะใช้วิธีบางอย่าง จากเส้นทางแห่งความมืดเพื่อรวมเข้ากับความมืดของฟ้าดินเพื่อซ่อนตัว จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและถอนหายใจเบาๆ การมีอยู่ของดาวมืดนั้นสอดคล้องกับเส้นทางแห่งความมืดที่อูเจียงฝึกฝนทำให้เขาได้รับข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ เขาสามารถโจมตีได้อย่างง่ายดายและถอยกลับอย่างแอบซ่อนได้ แน่นอนว่าเหตุผลหลักก็คือการฝึกฝนและพลังสมาธิของอูเจียงสูงกว่าของจางลั่วเฉินมาก ดังนั้นจางลั่วเฉินจึงไม่สามารถค้นหาเขาพบได้ จำนวนกฎสายเซียนที่จางลั่วเฉินมีคือ 2,800 ล้านข้อ จำนวนกฎสายเซียนของอูเจียง ผู้ที่บรรลุถึงความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในการพัฒนาการมีอยู่เกือบ 10,000 ล้าน มากกว่าของจางลั่วเฉินถึง 3 เท่า ในจำนวนกฎสายเซียน 2,800 ล้านข้อที่จางลั่วเฉินปฏิบัติ มีเพียง 20 ล้านข้อเท่านั้นที่เป็นกฎแห่งมิติ อย่างไรก็ตาม อูเจียงได้ฝึกฝนมากกว่า 70 ล้านจากเส้นทางแห่งความมืด ทั้งสองคนต่างก็ใช้เส้นทางโบราณ หากจำนวนกฎสายเซียนต่างกันมากเกินไป จางลั่วเฉินก็จะลำบากมากที่จะใช้กฎแห่งมิติเพื่อค้นหาอูเจียงที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด ดูเหมือนว่าอูเจียงจะบาดเจ็บสาหัส เขาทำได้แค่ซ่อนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ตามของข้า จางลั่วเฉินคิดกับตัวเอง ร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกอ่อนแออีกครั้ง สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ เหตุผลของจางลั่วเฉินถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยแรงกระตุ้นกระหายเลือดอันรุนแรง ความอ่อนแอที่เกิดจากการสูญเสียปราณโลหิตไม่ใช่สิ่งที่หัวใจของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สามารถรักษาได้ เขาต้องชดเชยการสูญเสียปราณโลหิต จางลั่วเฉินไม่เพียงแต่มีเลือดของมหาเซียนอยู่ในร่างกายเท่านั้น แต่เขายังมีเลือดกึ่งเทพด้วย เลือดทุกหยดมีพลังงานอันทรงพลัง หากหยดลงสู่พื้นดิน มันสามารถละลายพื้นดินในรัศมีหลายร้อยลี้ และเปลี่ยนให้กลายเป็นทุ่งเพลิงได้ เลือดทุกหยดถูกทำให้เจือจางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกอบกู้จากการสูญเสียนี้ วิธีที่เร็วที่สุดในการชดเชยการสูญเสียปราณโลหิตก็คือการดูดเลือด หากเขาอาศัยให้ร่างกายฟื้นตัวช้าๆ คงต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 ปีจึงจะฟื้นตัวเต็มที่ ในอดีตจางลั่วเฉินเคยใช้เลือดเซียนและเลือดมหาเซียนในการฝึกฝน แต่ในเวลานั้นเขาคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ เขาไม่มีความอดทนและไม่มีแรงกระตุ้นที่จะดื่มมัน สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง สำหรับบางสิ่งมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดหลังจากการพยายามครั้งแรก ในท้ายที่สุดพวกเขาจะหลงทางและเปลี่ยนแปลงไปมากจนพวกเขาไม่สามารถจำตัวเองได้ด้วยซ้ำ จางลั่วเฉินไม่สนใจที่จะดูดเลือดศัตรูและคนชั่วร้าย เขาเกรงว่าในอนาคตเพื่อที่จะดูดเลือดและแข็งแกร่งขึ้น เขาอาจดูดเลือดของใครก็ได้ ปีศาจภายในของมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้ และขยายตัวเพิ่มขึ้นทีละขั้น ตอนนี้ปีศาจภายในตัวของจางลั่วเฉินได้ถูกปลูกฝังอย่างลึกซึ้งแล้ว เขาจะกล้าเป็นปีศาจต่อไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินต้องเผชิญกับปัญหาอีกประการหนึ่ง หากเขาไม่สามารถฟื้นพลังปราณโลหิตได้โดยเร็วที่สุด และปล่อยให้อูเจียงฟื้นตัวก่อน สถานการณ์ก็จะยิ่งเลวร้ายลง แย่ลง บนดาวมืดดวงที่3ปานหลัวและราชาซินลั่วยืนอยู่ที่ขั้วโลกเหนือของดาวเคราะห์ ตรงหน้าพวกเขามีทางเข้าสู่สารใต้ดินอันมืดมิดซึ่งทอดตัวลงมาในแนวตั้งลึกมากจนดูเหมือนไม่มีก้นบึ้ง สุสานใต้ดินปลดปล่อยแรงดึงดูดอันทรงพลัง ด้วยการฝึกฝนในขั้นไม่เหี่ยวเฉาของป้าหลัวนางต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านมันและไม่ล้มลงไปข้างใน ที่นี่กฎฟ้าดินถูกบิดเบือนกฎแห่งความมืดกินพื้นที่มากกว่า 50% ของกฎทั้งหมด กฎเหล่านี้ยังคงน่ากลัวยิ่งกว่าดินแดนนรกที่มหาเซียนฝึกฝนอีกด้วย ราชาซินลั่วมองลงไปที่สุสานใต้ดินที่มืดและเย็นเยือกเขารู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งสันหลังและกล่าวว่า นี่คือทางเข้าภายในดวงดาวมืดใช่ไหมเนี่ย เมื่อเจ้ากระโดดลงไปข้างในแล้วเจ้าจะออกไปได้ไหม แรงโน้มถ่วงบนพื้นผิวของดาวมืดอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อแม้แต่มหาเซียนก็ตาม แรงกดดันต่อเหล่ามหาเซียนภายในร่างกายของดาวดวงนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การแสดงออกของป้านหลัวนั้นสงบและนางก็กล่าวว่า ตามบันทึกจากพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา แรงโน้มถ่วงและพลังมืดของดวงดาวมืดนั้นทรงพลังอย่างมากนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับภายในร่างของดาวมืด ซึ่งสามารถกลืนกินแม้กระทั่งเวลาและมิติ เมื่อความมืดเวลาและมิติสะสมมากขึ้นพลังงานที่ไม่มีรูปร่างเดิมจะถูกแปลงเป็นสสารที่จับต้องได้และกลายเป็นสสารมิติเวลามืด ราชาซินลั่วเอ่ยด้วยความประหลาดใจว่า พลังงานที่อยู่ภายในความมืดเวลาและมิตินั้นน่ากลัวเพียงใดหรือ หากพลังของสสารกาลเวลามิติมืดขนาดเท่าฝุ่นละอองถูกดึงเข้ามา มันสามารถก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงต่อมหาเซียนจากขั้นไม่เหี่ยวเฉาได้ แน่นอนว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ดาวมืดดวงนี้จะสร้างสสารกาลมิติมืดที่เป็นของแข็งได้ ความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นของเหลวนั้นสูงมาก ป้าหลัวกล่าว สสารแห่งกาลเวลามิติมืดนั้นทรงพลังมากจนแม้แต่อาวุธเซียนก็ยังพบว่ามันยากจะป้องกันมันได้ความปรารถนาของราชาซินลั่วถูกปลุกขึ้นมาทันที หากเขาสามารถได้มันมาซึ่งสิ่งนั้นเขาคงจะอยู่ดังไร้เทียมทานบนสนามรบล่าสวรรค์ใช่หรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าราชาซินลั่วจะศึกษาเส้นทางแห่งความมืดทั้งสามเส้นทางแห่งกาลเวลาและมิติแล้วแต่เขาก็ยังคงอยู่ระดับผิวเผินเขาสามารถถือเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นแม้ว่าเขาจะได้สสารแห่งกาลเวลามิติมืดเขาจะสามารถใช้พลังของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ถ้าเขาไม่ระวังแม้แต่ชีวิตของเขาก็อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงได้ ป้าหลัวกล่าวว่าการเข้าไปในส่วนลึกของดวงดาวมืดนั้นอันตรายมากอันตรายไม่ได้มาจากดวงดาวมืดเท่านั้นแต่ยังมีภัยคุกคามจากพลังสามประการต่อผู้ฝึกฝนนั่นคือความมืดเวลาและมิติ เจ้าสังเกตไหมว่าเวลาบนพื้นผิวของดาวมืดมีการบิดเบือน เราอยู่ที่นี่มา20ชั่วยามแล้ว แต่ข้างนอกควรจะผ่านไปเพียงแค่2ชั่วยามเท่านั้น นอกจากนี้ มิติยังเปลี่ยนไปและกลายเป็นสิ่งที่ไม่ยืดหยุ่น แม้แต่เจ้าแห่งมิติอย่างจางลั่วเฉินก็ยังพบว่ามันยากที่จะสร้างคลื่นลูกใหญ่ที่นี่ อำนาจของความมืดได้รับการเสริมกำลังขึ้นอย่างมาก สัดส่วนของกฎแห่งความมืดในกฎฟ้าดินนั้นสูงกว่าในที่อื่น100 เท่าหรือพันเท่า หลังจากกฎที่เปลี่ยนแปลงนี้ที่เข้าไปอยู่ในดาวมืดแล้ว มีแนวโน้มสูงมากที่กฎเหล่านี้จะได้รับการเสริมสร้างให้แข็งแกร่งขึ้นจนถึงจุดที่แม้แต่มหาเซียนก็ยากที่จะต้านทานมันได้ ตัวอย่างเช่น การไหลของเวลาอาจเร็วขึ้นเป็นพันเท่าหรือช้าลงเป็นพันเท่า มิติอาจบีบอัดผู้ฝึกฝนให้กลายเป็นฝุ่นผง หรืออาจดึงพวกเขาให้กลายเป็นเส้นบางๆยาวไม่มีสิ้นสุด ความมืดจะกลืนกินร่างกายจิตวิญญาณและจิตสำนึกของผู้ฝึกฝน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการไหลของเวลาไม่ใช่สมบัติแห่งกาลเวลาที่ได้รับการขัดเกลาโดยเทพเจ้าแห่งกาลเวลา แต่เป็นสถานที่ลับบางแห่งที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยจักรวาล อย่างไรก็ตามสถานที่ลับเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่เหมาะสำหรับการฝึกฝน และเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย บางส่วนยังเป็นภัยคุกคามต่อเทพเจ้า และเทพเจ้าที่บุกรุกเข้าไปข้างในอีกด้วย มือและเท้าของราชาซินลั่วเย็นชาจากคำพูดของป้าหลัว เขาจึงถอยหลังไปสองก้าวและกล่าวว่า ฝ่าบาทป้าหลัวลืมมันไปดีกว่า ความเสี่ยงในการรับสสารกาลเวลามิติเมื่อนั้นสูงเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นการใช้มันอันตรายมาก และไม่ง่ายที่จะควบคุมแม้ว่าเราจะได้มันมา ป้าหลัวพยักหน้าเล็กน้อย ดูเหมือนนางจะรู้ว่านางต้องล่าถอย ตุ้ม เส้นแสงสีทองพุ่งลงมาจากท้องฟ้า และตกลงไปไม่ไกลจากราชาซิโร่และป้าหลัวทำให้ฝุ่นฟุ้งเป็นชั้นๆ จางลั่วเฉินเดินออกมาจากฝุ่นและกล่าวว่า ราชาซินลั่วดูเหมือนว่าความทรงจำของเจ้าจะได้รับการฟื้นคืนโดยป้านหลัวผ่านเส้นทางแห่งโชคชะตา ข้าสงสัยว่านางจะฟื้นคืนได้หรือไม่ หากข้าลบมันอีกครั้ง ราชาซินลั่วตกใจและโกรธไม่เห็นจางลั่วเฉิน จงมาที่นี่ทำไม แล้ววูเจียงอยู่ไหน ราชาซินลั่วก้าวไปต่อหน้าป้านหลัวและแอบส่งเสียงของเขาไปยังนางโดยกล่าวว่า ฝ่าบาทฝ่าบาทไปก่อนเลยข้าจะพยายามขัดขวางเขาไว้เอง ป้าหลัวไม่ได้จากไป จางลั่วเฉินก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวและพูดว่า หลังจากที่ข้าเอาชนะอูเจียงได้แล้ว เขาก็หนีไปได้ เป็นไปไม่ได้ เจ้าจะชนะอูเจียงได้ยังไง ราชาซินลั่วไม่ต้องการยอมรับความจริงข้อนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากใช้พลังสมาธิของเขาค้นหาในพื้นที่และไม่พบไอพลังของอูเจียง ดูเหมือนว่าเขาจะหลบหนีไปได้ จางลั่วเฉินทำลายโซ่ตรวนไปได้เพียง14เส้นเท่านั้น แต่เขาก็แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะอูเจียงได้แล้ว ป้าหลัวมองจางลั่วเฉินตรงหน้านางอย่างใจเย็นและพูดว่า เจ้ากับอูเจียงควรจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่ทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ ข้ารู้สึกได้ว่าไอ้พลังของเจ้าอ่อนแอมาก ความแข็งแกร่งที่เจ้าแสดงออกมาเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น จางลั่วเฉินกล่าวว่า ไม่ว่าข้าจะอ่อนแอเพียงใดข้าก็ยังฆ่าเจ้าทั้งสองคนได้อย่างง่ายดายข้าสามารถดูดซับเลือดในร่างกายของเจ้าหลังจากที่เจ้าตายเพื่อชดเชยปราณโลหิตที่ข้าสูญเสียไป มีเลือดในร่างกายของเผ่ามรณาและเผ่าเนเธอร์ใช่ไหมล่ะ อย่างไรก็ตามเลือดของพวกเขานั้นแตกต่างจากเลือดของสิ่งมีชีวิตเนื่องจากมีพลังปราณแห่งความตายอันแข็งแกร่ง จางลั่วเฉินรีบวิ่งเข้าไปพร้อมกับเสียงดัง ใบหน้าของราชาซินลั่วเปลี่ยนไปเขาปลดปล่อยพลังน้ำแข็งอันแข็งแกร่งออกมาและสร้างรอยประทับฝ่ามือของเขา ก่อนที่เขาจะโจมตีร่างของเขาถูกแช่แข็งมิติด้วยการฝึกฝนของเขาที่ระดับความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขั้นพัฒนาการ จางลั่วเฉินจะสามารถแช่แข็งเขาได้เพียงชั่วขณะเท่านั้น ในขณะนั้นจางลั่วเฉินคว้าคอของราชาซินลั่วยกร่างของราชาซินลั่วขึ้นและกระแทกเขาลงกับพื้น ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่บนพื้นดิน ตุ้มพลังแห่งความตายของราชาซินลั่วถูกกระจายไปด้วยพลังโจมตีนี้และเลือดก็พุ่งออกมาจากปากของเขา เมื่อเห็นเลือดดวงตาของจางลั่วเฉินพร่ามัวเขารู้สึกมีความสุขจากนั้นเขาก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเริ่มดิ้นรนร่างกายของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย ตายซะ โดยใช้โอกาสนี้ราชาซินลั่วจึงใช้ฝ่ามือฟาดหน้าอกของจางลั่วเฉินจนเขาก็เด้นออกไป พลังเย็นที่อยู่ในฝ่ามือของเขาทำให้ร่างกายของจางลั่วเฉินแข็งตัวไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง พลังปราณเย็นทำให้จางลั่วเฉินตื่นขึ้นเขาเขย่าแขนและน้ำแข็งบนร่างกายของเขาแตกไปเสี่ยงๆเศษน้ำแข็งรวมตัวกันระหว่างมือของเขาและละลายกลายเป็นกระบี่น้ำแข็ง จางลั่วเฉินถือกระบี่น้ำแข็งไว้และฟันลงมาที่ราชาซินลั่วตุ้ม เพียงฟันครั้งเดียวราชาซินลั่วก็ล้มลงกับพื้นมีแผลเป็นเลือดยาวประมาณ1 ฟุตที่แขนขวาของเขา ตุ้ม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  ทุกครั้งที่โจมตีราชาซินลั่วก็ถูกตีจนมีบาดแผลจากกระบี่เลือด เขาไม่สามารถต้านทานได้เลย ป้าหลัวไม่ได้วิ่งหนีแต่กลับจ้องมองจางลั่วเฉินแทน นางเห็นว่าจางลั่วเฉินเสียเลือดของมหาเซียนไปมากในร่างกายมีบางอย่างผิดปกติเขาอยากจะดูดเลือดแต่เขากลับห้ามตัวเองเอาไว้ทุกครั้งที่เขาฟาดกระบี่น้ำแข็งเขาจะลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เป็นความลังเลของเขาเองเขาจึงไม่สามารถฆ่าราชาซินลั่วได้ ประตูแห่งตัวตนที่แท้จริง ป้าหลัวเหยียบลงบนแม่น้ำเนเธอร์ร่างของนางลอยขึ้นอย่างช้า และลอยสูงกว่าพื้นดินมากกว่า30 ฟุตนิ้วหยกทั้ง10ของนางสร้างรอยนิ้วมือและควบคุมประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงให้บินเข้าหาจางลั่วเฉิน ประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงเปล่งประกายอย่างสว่างไสวและแสงก็ตกลงบนร่างของจางลั่วเฉิน เมื่อได้รับผลกระทบจากพลังแห่งโชคชะตาพลังการต่อสู้ของจางลั่วเฉินก็อ่อนแอลงไปอีก ราชาซินรั่วคำรามยาวและโจมตีกลับทันทีพลังแห่งความตายในร่างกายของเขาพุ่งพล่านออกมาเหมือนแม่น้ำที่โหมกระหน่ำเขาโจมตีด้วยระประทับฝ่ามือนับร้อยครั้งติดต่อกันทำให้จางลั่วเฉินต้องล่าถอย ฟุบ ในเวลาเดียวกันในมิติอันมืดมิดที่อยู่ห่างออกมาจากดาวมืดที่3ประมาณ 1,000 ลี้ร่างของอูเจียงก็ปรากฏขึ้นร่างนั้นเต็มไปด้วยรอยแตกเหมือนรูปปั้นกระดาษที่ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและประกอบกลับเข้าไปใหม่ ราชาซินลั่วและป้าหลัวทำได้ดีตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีสุดที่จะฆ่าจางลั่วเฉิน ดวงตาของหูเจียงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า เขาหยิบลูกปัดคำสาปนับหมื่น ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนของเผ่าเนเธอร์ออกมาและถือไว้ในฝ่ามือ เขานั่งขัดสมาธิประสานฝ่ามือเข้าด้วยกัน และสวดคาถา จางลั่วเฉินที่กำลังต่อสู้กับราชาซินลั่วและป้านหลัว รู้สึกทันทีว่าเขาถูกคำสาปโจมตีอีกครั้ง เลือดในร่างกายของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว และเขารู้สึกไม่สบายตัวอย่างยิ่ง ไม่นะ นึกไม่ถึงเลยว่าอูเจียงจึงมีพลังมากพอที่จะไล่คำสาปเกลือโลหิตได้ แม้จะอยู่ไกลขนาดนี้ พลังของคำสาปก็ยังทรงพลังอย่างน่าอัศจรรย์ จางลั่วเฉินตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ พลังของคำสาปนั้นแปลกประหลาดเกินกว่าจะป้องกันได้ วันนี้ถือเป็นวันที่แย่สำหรับเขามากเลยใช่ไหม จู่ๆก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวของเขา เขานึกถึงสิ่งที่ป้าหลัวพูดกับราชาสินลั่ว เขาจึงจ้องมองลงไปที่สุสานใต้ดินอันมืดมิดที่อยู่ไกลออกไป เนื่องจากมีกาลเวลามิติและความมืดที่บิดเบี้ยวอยู่ภายในดวงดาวมืด พลังแห่งคำสาปจึงไม่สามารถเข้ามาได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ จางลั่วเฉินก็รีบวิ่งไปที่สุสานใต้ดิน จางลั่วเฉินเจ้าคิดว่าเจ้าจะไปไหน มาเคลียร์เรื่องเก่าๆกันในวันนี้ ราชาสินลั่วไล่ตามเขามาจากด้านหลัง มังกรน้ำแข็งยาวหลายร้อยเมตรโผล่มาจากฝ่ามือของเขา มังกรน้ำแข็งมีชีวิตขึ้นมา และหมุนตัวเหนือท้องฟ้าพร้อมกับคำรามอย่างดังสนั่น ขณะที่หัวของมังกรน้ำแข็งกำลังจะฟาดลงหลังของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินหันหลังกลับทันที เขากระเด็นถอยหลังไปพร้อมกับฟาดแส้หัวผี หัวผีและหัวมังกรน้ำแข็งปะทะกัน แครก แส้หัวผีเฉือนร่างของมังกรน้ำแข็งราวกับมีดร้อนผ่าเนย มันโผล่มาจากหางของมังกรและลงสู่หน้าอกของราชาซินลั่วอย่างหนัก ทะลุผ่านร่างกายของเขา โดยการพ่นแส้หัวผีก็พุ่งออกมาจากหลังของราชาซินลั่ว ข้าบอกเจ้าแล้วว่าไม่ว่าข้าจะอ่อนแอแค่ไหน การฆ่าเจ้าก็ง่ายเหมือนการสะบัดข้อมือ จางลั่วเฉินกัดฟันขณะพูด หลังจากนั้นเขาก็โดดลงไปยังสุสานใต้ดินพร้อมกับแส้หัวผีที่ยังคงลากร่างเปื้อนเลือดของราชาซินลั่วไป เมื่อเขาลงมาถึง จางลั่วเฉินก็หันกลับมามอง ในตาของเขาหรี่ลงอย่างรุนแรง เมื่อเห็นว่าป้าหลัวก็ติดตามเขาลงมาเช่นกัน ทั้งสองสบตากัน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ